เขยภูไทสะใภ้เมืองกาญนะครับ พามา ล้างเห็ดครับ <laughs> วันนี้ซื้อเห็ดเขา ได้แต่ดอกตุ่มๆนะครับ มีคนมาขายให้ โลละ150ครับนี่ โลละ150ดอกตุ่มทั้งหมดนะครับ เห็ดกาญจนบุรีครับ เห็ดที่กาญจนบุรีนะครับ เห็ดไคครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็เห็ดรังครับ เห็ดรัง ทางภาคอีสานก็จะเรียกว่าเห็ดไค นะครับ แต่ภาค กลางก็จะเรียกเห็ดรังครับ เห็ดรัง นี่วันนี้ เขยภูไทสะใภ้เมืองกาญซื้อ นะครับ ซื้อเขาโลละ150ครับ โลละ150ดอกตุ่มทั้งหมด ดอกตุ่มทั้งหมดนะครับ เดี๋ยว จะนึ่งอัดช่องฟิตไว้ เป็นการถนอมอาหาร เอาไว้กินนานๆนะครับ เอาไว้กินนานๆ
จากถุงใหญ่
นี่
ถุงลูกนี้นึ่งได้ป่ะล่ะ ไม่ถุงก็นึ่งไม่นานนะ
นี่ครับ เยอะเยอะมากครับโลนึงเยอะมากดูครับ ใครว่างมาช่วยล้างด้วยครับ ใครว่างมาช่วยล้างนะครับ นี่ เยอะเยอะมากเยอะมาก เยอะมากครับ แต่ก็ไม่เปื้อนนะไม่เปื้อนเท่าไหร่ครับนี่ ไม่เปื้อน ถือว่าสะอาดอยู่นะครับ ที่เอามาขายให้ก็ถือว่าสะอาดอยู่ครับ เราล้าง นิดหน่อยนะครับ เยอะมากครับดูครับ อันนี้เราล้างเกลือนะครับใส่เกลือไปด้วยนะครับ นี่ครับ ครับก็ฝากช่อง เขยภูไทสะใภ้เมืองกาญด้วยนะครับช่วย กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพราะตอนนี้ ผู้ติดตามอย่างน้อยมากครับยังไงฝากช่วย กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ อาจจะ นำ คลิปดีๆมาลงให้อีกนะครับ นี่ครับวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ